เอาบ่ได้ดอก แม่บัวหูจักฮอดชื่อแม่ผีก็ได้
ครับ
ไอ้มันอยู่ในคอมมันด่า
อ๋ออยู่ในคอมแล้ว
มันเอาบ่ได้ดอกว่าซั่น
ครับ
มันอยู่ในคอม มานี่ แม่ได้ถาม ว่าคนมาหลายปานใดลงเงิน 7,000ว่าซั่น
7,000
เพราะว่าแม่ว่ามันสิเป็นเลขคือมันสิบ่เป็น
7,000ถ้วนๆเลยบ่แม่ อืม
7,000ถ้วนๆเลย
ครับ
ชื่อเฮาก็ชื่อแม่มัน70หั่นน่ะ
อ๋อ70ที่บ่แม่
7007เท่านี้
อ๋อโตเดียวโคโล คันแม่ตีเป็นเลข
มันบอกมันว่า7,000เพราะนั้นแม่บ่เอาตัวอื่นมาใส่แม่
เอา00บ่เอาบ่แม่
แม่เคยฝันหลายเทื่ออยู่ แต่ว่าหังบ่จื้อดอกแม่ก็บ่มักเล่นปานใด
ฝัน แต่ว่าฝันยามใดนี่เป็นเลขโลด ครับ
คันแม่ฝันมันเป็นเลขโลด
อืม
ไปจำศีลอยู่วัดบ้าน
ครับ
ว้ายฉันจังหันแล้วข่อยสมัยอยากนอนแค่ข่อยนอนเรื่อยๆกัน
อืม
ล้มลงข้างกุกเสาจังกัน เด็กน้อย3 คน
ครับ
ผ้าแดงมัดเอว
ครับ
จบมือสวดสวดมา ผู้ลูกหลานก็พากันเที่ยวคุณจำศีลเพื่อเสียไกลเห็นหว่า
ครับ
มุข่อยบ่ได้แซวตัวไม่ได้บัวมุข่อยรุ่นเลขคนว่าอีกแล้วก็ได้
อืมฝันน่ะ
มันเลขอีหยังเลขมันออกว่านี่ว่าซั่นมันสิรุ่นดูแท้ คุณเลขก็มันนอนสิออกแล้วเขาว่า
ครับ
มันยังบอกน้อยๆนึงแล้วว่า ออดแล้วออดแล้ว ออกหยังเราบอกละ11ว่าซั่นโอ้
อ๋อ
11คักๆหมู่ไปจำศีลหลายๆบ่ซื้อจักคน
ยามเลขออกมา ครับ
แม่ก็500ว่างานไกลๆ มันบ่เล่นมันบ่มักเล่น
ครับ งวดนี้ฝันจั่งซี้ล่ะที่แม่
คันฝันเป็น คันเขาว่าแม่นก็แม่นโลดเด้
อืม งวดนี้ฝันว่าเด็กน้อยไปขี่เครื่องไปกดเอาเงินอยู่ลาว
มันกดเอาเงินอยู่ประเทศลาวพู้นแหม
กดมา7,000ที่บอกแม่ เป็นเงินไทยเงินกีบล่ะแม่คือไปกดเอาไกลแท้
บ่ถามจ้อย มันกดมาหลายปานใดหรอกล่ะ7,000ว่าซั่น
อืม
ว่าคนมาหลายหลายเงินน่ะเขาสิปล้นแม่ว่า
ครับ
มันปล้นไม่ได้หรอกแม่บัวอยู่ในคอมว่า
โอ้เขาคงจักฮอดซื้อแม่ แม่ว่ามันสิเป็นตัวใดล่ะแม่บัดนี้ แม่ว่ามันสิเป็นเลขตัวใดบัดนี้
ก็แม่ก็ว่าเจ๊จูนี่แล้ว ก็ว่ามันคือแมงบ่แมงข้างน่ะ
7007 00เอาบ่แม่
ฮะ
00แม่มักบ่ครับ
แล้วแก
ครับ
มันคือแมงบ่ลูกอ่ะบ่เคยฝันจังซี่เนาะ
ครับ ความฝันเนาะแม่มันเอาแน่นอนบ่ได้
ก็ว่าเกี่ยวกับเงินกับคำอยู่เลยเนาะ
ครับ
เขาก็ว่าเขาไปเอาเงินอยู่ คือว่าแมงอยู่บ่
จังซี่บ่แม่
อืม อืม เมื่อไปซื้อของซื้ออ่ะ
ครับคันซื้อก็ซื้อตัวนี้ล่ะแม่นบ่แม่
อืม
7007เนาะแม่00นำผู้มัก มัน7,000เด้ เนาะแม่
7,000ก็สิซื้อของซื้อตัวเนาะ
<laughs> คันตีเป็นเลขกันตัวนี้แล้วเนาะแม่สิบ่แม่นอยู่บ่แม่ แม่ฝันยามใดก็เปลี่ยนเลข
เป็นอยู่ เป็นผู้เชื่อกันฝัน
ครับ คันแม่ฝันก็เป็นเลขโลด
เพียงง่ายๆฟังไฟก็กระลัง ก็มาปลูกคือกันนะก็ได้
ครับ
ปลูกทำไมมาไปซื้อเลขของว่า
อืม
เอาซื้อเลขเรื่องแกไปเรื่องไม่โดนไม่ก็ลืม
ครับ
ว่าไปซื้อเลขน้ำเขา ซื้อแค่ก็ได้
อืม
เขามาปลูกไปซื้อเลข
อ่า ลูกถ้าแม่ตีมาแม่
ลูกแม่แม่บัวไปซื้อเลข มาไปนั่นคือเกมก้อนของว่า
ครับ ป๊าดคือคักแท้แม่
ก็ไปซื้อน้ำเขาก็พาเขาว่าไปซื้อ ก็ออกได้ทั้งวันนี้ก็ได้
ครับ งวดนี้ก็สิบ่แม่นอยู่บ่แม่ฝันคักฝันแหน่ปานนี้
จังว่าแม่ว่าน่ะ
ครับ
ของแม่บ่แม่บ่เคยฝันจังซี่เจ้าก็เห็นหลายอยู่หน่อย
ครับ เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
เพิ่งค่อยฟัง
ครับ ขอบคุณแม่หลาย ๆ ครับ ขอบคุณครับ
แม่แม่ปูงาเอ้ย
ครับ